สวัสดีครับ นี่คือน้องบินนี่นะ แต่พี่พายชอบเรียกว่าน้องไข่แดง น้องบินนี่เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหมวกนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าที่จริงมีขวดน้ำด้วยนะ แต่พี่พายไม่ได้ใส่เพิ่มไปให้ น้องๆใน stream ที่เห็นพี่พายเล่นตัวน้องบินนี่นะครับ ก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเสียงน้องน่ารักมาก น้องๆลองฟังเสียงดู นะ
Are you hungry yet? No? I will ask again later. Yo! Hui! Dun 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 dun! I'm back! Do do do! Watch how high I can jump! Do do do! Dun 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 dun! I'm back! Hey! Do you think I'm cute?
ไงเสียงน่ารักไหมแถมพูดเก่งด้วยนะ ใครอยากได้น้องมาครอบครองนะครับ สามารถกดที่ตัวกาชาปองได้เลยนะครับ แล้วก็หาน้องบินนี่นะ น้องก็จะอยู่หน้านั้นเลย แล้วน้องๆคนไหนที่อยากเล่นเกม eggyparty กับพี่พายใน stream นะครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์หน้าโปรไฟล์ ติ๊กตอก ของพี่พายได้เลยนะครับ โหลดติดตั้งเสร็จแล้วอย่าลืม add ยู ไอ ดี พี่พายด้วยนะ